สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลส์ออริจินอล
ทีมต่อไปนะครับพวกเขาคือตัวแทนของภาคกลางจากจังหวัดกรุงเทพมหานครครับด้วยนวัตกรรมผงผักพรีไบโอติกไปพบกับพวกเขาได้เลยนะครับผมทีมฮารุนะ
ก็การเตรียมตัวนะครับเราก็ต้องเอาข้อมูลที่เราทำทั้งหมดในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา แล้วก็อะไรที่สำเร็จแล้วอะไรที่กำลัง on process เราก็พยายามเอาข้อมูลทุกอย่างใส่เข้ามาที่สุด เพื่อให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงเราทำจริง ก่อนเข้าคือไม่มีความกลัวเลยคืออยากมารู้ด้วยซ้ำว่าอะไรที่ท่านจะคอมเมนต์ จากโจทย์ที่เราได้รับคือทำยังไงให้เข้าถึงสินค้าและที่รู้จักมากขึ้น โดยเน้นจากโจทย์อาจารย์ทั้งหมด 3 เรื่องคือออนไลน์ออฟไลน์และ awareness แต่วันนี้เราแถมเพิ่ม 2 เรื่องคือการเข้าสู่สินค้ากลุ่มใหม่และ partner ธุรกิจออนไลน์นะครับจากเดิมเราขาย Facebook เป็นหลักนะครับเป็น paid media Shopee Lazada ตอนนี้เราเข้าสู่ own media ครับเราทำเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว Haruna Thailand ในอนาคตแผนของเราคือการเข้าสู่ Google SEM คือ search ค้นหาอะไรก็เจอ Haruna เกี่ยวกับเรื่องท้องผูกด้านออฟไลน์นะครับตอนนี้เรามีการดีลในเรื่องของ partner ที่กระจายสินค้าไปทั่วประเทศนะครับเป็น distributor ใหญ่รายหนึ่งนะครับต่อไปมาถึงด้าน awareness นะครับก็คือเราใช้อินฟลูเอนเซอร์อย่างที่บอกว่าการเข้าถึงและการเป็นที่รู้จักตอนนี้เราไปได้ในระดับหนึ่งแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าจากกรรมการครั้งที่แล้วคือตลาดผู้ใหญ่ใหญ่กว่าตลาดเด็กมากเป็น10 กว่าล้านคนคนท้องผูกมีอีกเยอะครับนี่ครับตลาดผู้ใหญ่เราเตรียมตัวแล้วครับซอง sachet ถือพกไปกินวันละ1ซองสัดส่วนเหมาะสมกับผู้ใหญ่และนอกจากนี้ครับสาวๆครับเตรียมตัวครับยูนิเซ็กสินค้า beauty เป็นเยลลี่ครับวันนี้มีให้ชิมด้วยนะครับเป็นรายแรกก่อนลูกค้าด้วยครับ
โอ้โหเอาแล้ว
นะครับ เป้าของผมตอนนี้ยังไม่ถึง3เท่า5เท่าครับแต่เชื่อว่าไตรมาสแรกโตแบบที่คิดว่าน่าจะพอไปได้ก็คือว่าไปทีละ2เท่า2เท่าในแต่ละปีแต่ในความเป็นจริงคือท้องผูกมันมีเยอะตลอดเวลาขึ้นอยู่กับเราจะทำสินค้าตอบโจทย์ segment ต่างๆได้แค่ไหนและทำให้ดังได้ยังไงพอดีมีเวลาอีกนิดนึงเลยขอ case study มา2ท่านครับเป็นหนึ่งเป็นคุณแม่และมีท่านผู้สูงอายุที่ท้องผูก40 ปีมาให้ดูด้วยครับเชิญเลยครับ
อันนี้คุณแม่ตุ๊กนะคะที่ท่านท้องผูกมากว่า 40 ปีตั้งแต่คลอดลูกเลยค่ะ แล้วก็ส่วนคนนี้คุณแม่อาร์ตก็คือเป็นคุณแม่ที่เขาเคยอุดหนุนไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
อันนี้นะครับก็เป็นเคสที่ใช้จริงๆมาให้ดูทำไมเราถึงพยายามจะขยาย segment เข้าสู่กลุ่มเป้าหมายให้มากขึ้น
โจทย์บอกว่าทำให้ลูกค้าเข้าถึงสินค้าแล้วก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นเท่าที่ผมฟังมาจนถึงวินาทีนี้เนี่ยมันทำให้การเข้าถึงสินค้ามันง่ายขึ้นยังไง
ก็การที่รู้จักสินค้าตอนนี้เป็นอยู่ในช่วง on process คือการสร้าง awareness ต้องมี influencer เพิ่มขึ้นกับต้องมีออกรายการโทรทัศน์ซึ่งกำลังอยู่ใน phase ครับ
คิดว่าตอนนี้สำเร็จไปกี่ส่วนแล้วครับถ้าบอกว่ามี100ส่วน
ถ้าการกระจายสินค้าน่าจะประมาณสัก 20-30 ส่วนถ้า awareness ก็อยู่ใกล้ๆกันครับ
แต่วันนี้คือวันที่เราจะรู้ผลและเราจะตัดสิน แต่ยังทำได้อยู่ประมาณ 30% นี่คือสิ่งที่ฮารุนะกำลังจะตอบกรรมการแบบนี้ใช่ไหม
ในมุมของผมตอนนี้ก็ถ้าธุรกิจ มันเวกับผมผมก็ยังเชื่อในการเดินแบบนี้ คือผมสามารถจ้างอินฟลูเอนเซอร์จ้างได้เงินเป็นแสนแสนแสนอัด reach ขึ้นเลยแต่มัน
แล้วมั่นใจได้ยังไงคะว่าอัดเงินกับอินฟลูเอนเซอร์แล้วยอดจะโตจริงๆ
คืออย่างนี้นะคะเราทำเป็นเหมือนกับว่าทำเป็น A/B testing ก็คือเหมือนกับว่าลองอัดดู micro influencer แต่ละคนแล้วค่อยๆจับ character จับเทรนด์
คือจริงๆอาจารย์ว่าแทนที่เราจะเอาเงินไปหว่านเพื่อจะได้ลูกค้าใหม่ลูกค้าเดิมทำยังไงให้เขากลับมาซื้อซ้ำ ให้ยอดซื้อซ้ำมันโตขึ้นก่อนดีไหมคะ
ถามว่าวันนี้เตรียมพร้อมแค่ไหนณสิ่งที่เรามีทั้งหมดแล้วก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้ว
เลือกดูคะแนนของคนไหนดีครับทีมฮารุนะ
ขออนุญาตขอดูของพี่ทรงครับ
ผมคิดว่ายังเป็นปัญหาเรื่องราคา ถ้าเราแก้ราคาตรงนี้ไม่ได้เนี่ยเราจะไม่สามารถทำ scalable ขึ้นไปได้ มันจะถูกมองว่าเป็นสินค้าเฉพาะกิจ มีปัญหาแล้วค่อยมาใช้ แล้วพอจะใช้เนี่ยมันก็จะไม่ต่อเนื่อง เพราะว่าไอจุลินทรีย์พวกนี้มันต้องเติมเข้าไปเป็นประจำ ฉะนั้น per dose costing สำคัญมาก ถ้าแก้ปัญหาอย่างนี้ไม่ได้ฮารุนะก็จะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอย่างเงี้ยครับ
70 คะแนนจากคุณสงทรงพลก็ถือว่าไม่น้อยนะครับทีมฮารุนะ แต่ตอนนี้ถึงเวลาของอีกหนึ่งตัวแทนจากภาคกลาง ธุรกิจนวัตกรรมทรายแมวจากมันสำปะหลัง ทีม Hide and Seek
วันนี้เราก็ present ออกมาให้ได้ตรงตามความเป็นจริง แล้วก็เตรียมตอบคำถาม แต่ว่าก่อนมาผมเครียดมากเลย เพราะว่ามีแต่คนบอกให้ใช้มุกนี้เล่นมุกนี้อะไรเงี้ยเครียดมากเครียดเครียด ใช่ใช่ใช่
กลายเป็นแมวซะแล้ว
บริษัท Wealthy Monkey Innovation จำกัดของเรานะครับ ก่อตั้งมาเป็นระยะเวลายาวนานมากกว่า 20 เดือนแล้วนะครับ เราเป็นผู้ วิจัยพัฒนาและผลิตทรายแมวจากมันสำปะหลัง 100% ทรายแมวที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้ในทุกมิติ ทีนี้ผมจะมาทวนโจทย์ของกรรมการให้ฟังนะครับ กรรมการต้องการให้เราสร้างยอดขายมากกว่า 5 เท่า ในระยะเวลาที่สั้นที่สุดอย่างเป็นรูปธรรม หมายความว่าเราต้องสร้างยอดขายเพิ่มขึ้น 4.5 ล้านบาท ภายในระยะเวลา 3 เดือน เราก็เสนอ 5 วิธีการดังนี้ครับ มาดูวิธีแรกกันนะครับ เราได้ทำการ collab กับอีก 2 บริษัทนวัตกรรมของไทยนะครับ จนได้มาเป็นผลิตภัณฑ์กระบะทรายแบบพกพารุ่น Eco Friendly เราไปดูที่วิธีการต่อไปของเรานะครับ เราโปรโมทผ่านอินฟลูเอนเซอร์ตั้งแต่ระดับ micro influencer จนไปถึงเพจแมวที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในประเทศไทย และนี่จากข้อมูลบัญชีของบริษัทเรา tracking ไปตั้งแต่วันที่รับ challenge นะครับ เราสามารถสร้างยอดขายในกลุ่มนี้ได้แล้วเกือบ 2 ล้านบาทนะครับ ต่อมาก็คือในกลุ่ม OEM เราสามารถปิดยอดของ OEM ได้ในมูลค่า 2 ล้านบาทเช่นกัน แล้วเราก็ได้เซ็นสัญญากับบริษัทจัดจำหน่ายสินค้าสัตว์เลี้ยงอยู่ทั่วประเทศไทย มีเซลล์ครอบคลุมอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศนะครับ และวิธีการสุดท้ายก็คือการส่งออก เราเพิ่งเซ็นสัญญากับบริษัทจากเมืองบังกาลอประเทศอินเดีย ให้เขาเป็นผู้แทนจำหน่ายทรายแมวของเราในแบรนด์ Hide and Seek ทั้งหมดทั่วประเทศอินเดีย และการันตียอดสั่งซื้อมากกว่า 2 ตู้คอนเทนเนอร์ต่อ 1 ปี ถ้าดูจาก 5 วิธีทั้งหมดที่เรา ทำมานะครับมีเพียง4วิธีที่สามารถสร้างยอดขายได้และมียอดขายรวมอยู่ที่ 6.32 ล้านบาทหมายความว่าเราทำได้ 6.5 เท่าในเวลา3เดือนครับรออะไรครับ และในไตรมาสแรกของปีนี้เราจะลงทุนเพิ่มอีก20ล้านบาทเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตและขยายโรงงานนะครับแต่ทั้งหมดนี้คุณค่าการเติบโตที่แท้จริงในมุมมองของเราคือการที่เราได้เห็น สินค้าทางการเกษตรของประเทศไทย มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างมันสำปะหลังเราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ถึง16เท่านวัตกรรมสิทธิบัตรของคนไทยได้รับการนำมาใช้จริงอย่างแพร่หลายและเราหวังว่าเราจะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆให้ผู้ประกอบการไทยนะครับผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้แต่ไม่ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำขอบคุณครับ
ตอนนี้ business plan หลักๆจริงๆนะที่บอกว่ามีอยู่ 5 วิธี จะไปวิธีไหนที่มากที่สุดในอนาคต
ตลาดใหญ่ของเราคือต่างประเทศอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแผนของเราคือการส่งออกเราเห็นโอกาสว่าเราจะผลิตไม่ทันมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วเพราะฉะนั้นเราได้เริ่มเปิดรอบระดมทุนมีบริษัทสนใจอยู่2บริษัทซึ่งเป็นบริษัทในวงการ สัตว์เลี้ยง
ถ้าเกิดว่าได้เงินระดมทุน 20 ล้านนี้ตั้งโรงงานใหม่ คาดว่าต้นทุนการผลิตจะลดลงได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
เท่าที่เราคำนวณไว้จะลด คอสลงไปได้อีกประมาณ 20% ครับ ตอนแรกเลยที่เรานำเสนอเนี่ยเรามีลูกค้าที่เป็นอิตาลีกับญี่ปุ่นที่เราดีลไว้อยู่แล้วตอนนี้ปัญหาหลักๆเลยคือ เรื่องราคาแล้วก็ค่าขนส่งทำให้ดีลนั้นมันชะลอไปแต่ว่าถ้าเราทำราคาลงมาได้อีก 20% ก็มีโอกาสที่จะกลับมาปิดดีลตรงนี้ได้
ผมจำราคาไม่ได้แล้วถุงใหญ่ราคาเท่าไหร่ครับ
ถุงใหญ่690 บาทครับ
ถุงเล็กครับ
ถุงเล็ก250 บาทครับ
3 เดือนได้6 ล้าน 3เซว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราได้6 ล้านแล้วกันนะปีหนึ่งก็24 ล้าน แต่ด้วยกำลังการผลิตของปัจจุบันนี้ยอดขายเดือนหนึ่งถ้าไม่เกิน4 ล้านไม่ต้องตั้งโรงงานเราก็ใช้กำลังการผลิตปัจจุบันนี้ในการทำได้
ใช่ครับแต่ว่าต้องตอบอย่างนี้ครับยอดขาย6ล้านที่แสดงมาเนี่ยเป็น PO แล้วก็ตัวที่เรายังไม่สามารถส่งทัน อย่างเช่นยอดที่เราทำ OEM ให้เนี่ยราคา Margin มันก็จะลดลงมา
กำลังจะถามเรื่อง OEM พอดีเลยนะครับ มัน 30% ของรายได้ แล้วในที่สุดเนี่ย มันก็ต้องมีตัว product line ที่มาทับกับ แบรนด์ Hide and Seek อันนี้คุณมองยังไงมั่ง
เราต้องการให้มีคู่แข่งเพื่อที่จะมาสร้างการรับรู้ของผู้บริโภคแต่เราจะจำกัดปริมาณของแบรนด์ในประเทศไว้แค่ประมาณ 2-3 แบรนด์ไม่เกินกว่านี้
ถ้าคุณต้องการให้มี OEM แล้วคุณ control เนี่ยคุณมีความสามารถในการ control ตลาดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมก็ present มาได้ค่อนข้างจะอยู่ในฟอร์มแหละพอหลังๆมาคำถามก็เริ่มยากครับแต่ในภาพรวมแล้วก็รู้สึกพอใจมากครับ
คุณซันอยากเห็นของใครครับ
ผม คิดว่าผมอยากเห็นของพี่ทรงครับ
ใจคุณทำด้วยอะไร ทำไมใจกล้ากันทุกคนเลยที่เนี่ย
ผมคิดว่าไม่น่ามีใครให้ผมน้อยกว่านี้แล้วครับ
โอ้ คุณสงครับคุณให้คะแนนคุณซันเท่าไหร่ครับ
ก่อนขึ้นมาก็มีคนบัฟมาแล้วว่ามีคนได้ศูนย์ผมก็ หรือว่าศูนย์นะ
95 โอ้โห
เวลาผมให้คะแนนนะครับผมจะให้ทุกคน100คะแนนก่อนแล้วก็ไล่ตัดเอาเป็นว่า หลายๆอย่างดีครับไอ้5แต้มตรงนั้นเนี่ย มันคือ local market ที่ดูเหมือนจะตั้งใจทำแต่มันยังไม่ชัด2ใน3ของรายได้เนี่ยมันไม่ได้มาจากวิธีการทำตลาดของเรา ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะสร้างหมุดต่อไปเนี่ยมันจะเป็นคอมเมนต์เหมือนที่บอกว่าถ้าทำ OEM เยอะๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น นะเราไม่ได้ control ตลาดได้ขนาดนั้นเพราะนั้นเราทำเองอ่ะยังไม่เยอะพอ ดังนั้นเราต้อง make sure ว่าครึ่งหนึ่งอ่ะแต่ต้องมาจาก จมูกเราเองอ่ะ
โอ้โห ทีม Hide and Seek คว้าคะแนนจากคุณสองทรงพลคนเดียวไปถึง 95 คะแนนช่วงหน้ายังเหลืออีก 2 ทีมที่พร้อมเบียดแย่งแชมป์นิลมังกร The Reality